การทุจริตไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทย แม้จะมีการแก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอด แต่สถิติกลับสวนทาง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคำร้องเรียนมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง เรื่อง ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน การทุจริตส่งผลกระทบโดยตรงต่อการพัฒนาประเทศในทุกมิติ งบประมาณที่ควรใช้ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน กลับถูกเบียดบังจากการทุจริต ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการขาดคุณธรรม และละเลยการปฏิบัติตามกฎหมาย การขจัดปัญหาทุจริตไม่ใช่ภารกิจของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่คือหน้าที่ของทุกคน โดยเฉพาะประชาชน ซึ่งเป็นด่านหน้า ต้องมีทั้งความตระหนักรู้ และการมีส่วนร่วมควบคู่กัน ความตระหนักรู้มีสี่องค์ประกอบหลัก คือ หนึ่ง ไวต่อเหตุการณ์ รู้ทันและมีภูมิคุ้มกัน สอง อย่างรู้ เข้าใจการอยู่ร่วมกันในสังคม และเข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดจากการทุจริต สาม สื่อสาร กล้าส่งเสียง แจ้งเบาะแส และไม่เพิกเฉยต่อสิ่งผิด สี่ แก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง บังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ การมีส่วนร่วมมีสี่รูปแบบ คือ หนึ่ง ร่วมแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจ สอง ร่วมกิจกรรมและร่วมทำงานกับภาครัฐหรือชุมชน สาม ร่วมให้ข้อมูล แจ้งเบาะแส สี่ ร่วมตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง วันนี้คนไทยยังคงมีระดับความตระหนักรู้อยู่ในระดับปานกลางถึงมาก แต่การลงมือทำยังต้องได้รับการเสริมแรงอย่างจริงจัง แนวทางยกระดับความตระหนักรู้ต่อปัญหาการทุจริต หนึ่ง พัฒนาช่องทางสื่อสารให้เข้าถึงทุกกลุ่ม สอง สร้างความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหา สาม ปลูกฝังค่านิยมสุจริตในทุกช่วงวัย และ สี่ สร้างเวทีเรียนรู้ร่วมกันทุกภาคส่วน ควบคู่กับส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริต หนึ่ง ร่วมแสดงความคิดเห็นและร่วมตัดสินใจ สอง ร่วมกิจกรรมและทำงานร่วมกัน สาม ร่วมให้ข้อมูลและร่วมรับผลประโยชน์ สี่ ร่วมตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล ความโปร่งใสไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเอง แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสร้างร่วมกันได้ ด้วยการตระหนักรู้และการมีส่วนร่วม เพื่ออนาคตที่สดใส ไร้ทุจริต สามารถดูรายละเอียดผลการศึกษาวิจัยได้จาก คิว อาร์ Code นี้